สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอน ห้า ตระกูลใหญ่แห่งแดนโอสถ ว่าพวกเขามีใครกันบ้าง เราจะมาเริ่มกับตระกูลเย่ก่อน ตระกูลเย่ครับ ขออนุญาตเล่าที่ไปที่มาก่อนแล้วกัน ตระกูลเย่เนี่ยเป็นตระกูลที่อ่อนแอที่สุดณปัจจุบันใน ห้า ตระกูลใหญ่ สาเหตุเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถผลิตเด็กรุ่นหลังที่มีความสามารถออกมาได้เลย พวกเขาผลิตได้แต่พวกกระจอกหรือพวกทั่วไปนั่นเอง การจะเป็นนักปรุงโอสถที่อยู่ในห้าตระกูลใหญ่ ที่มีความสามารถจำเป็นจะต้องทดสอบระดับเกี่ยวกับการแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นโดยหอคอยโอสถให้ผ่านเสียก่อน และเด็กรุ่นหลังของตระกูลเย่ไม่สามารถทดสอบผ่านถึงสองรอบด้วยกัน พวกเขาได้ที่โหลทั้งสองรอบ และตอนนี้พวกเขาอยู่ในวิกฤตมากๆ ถ้าพวกเขาทดสอบรอบที่สามไม่ผ่าน พวกเขาจะถูกไล่ออกจากการเป็นห้าตระกูลใหญ่ และหลังจากนั้นพวกเขาจะกลายเป็นเพียงแค่ตระกูลธรรมดาทั่วไป ทางด้านของซีหลันที่เป็นหลานสาว ก็เลยเกิดความคิดว่านางอยากจะช่วยตระกูลเย่ให้รอดพ้นจากวิกฤต ก็เลยเดินทางไปที่แดนอันธการเพื่อไปตามหาใครสักคนหนึ่ง และในตอนนั้นเองก็ไปเจอกับเซียวเหยียน ก็เลยชวนเซียวเหยียนให้มาที่หอคอยโอสถ โดยการใช้เหยื่อล่อเรื่องของเพลิงอัคนีตีสหัสที่เป็นเปลวไฟที่แท้จริง ที่ตัวเซียวเหยียนในตอนนั้นกำลังตามหาอยู่ พอได้ข่าวแบบนี้ปุ๊บ ทางด้านเซียวเหยียนก็ไม่รอช้า ก็เลยรับปากซีหลันว่าอ่ะจะช่วยก็แล้วกัน พอทางด้านเซียวเหยียนเดินทางไปที่ตระกูลเย่ เขากลับได้รับการดูแลที่ไม่ค่อยดีนัก ตระกูลเย่หาว่าเขาเป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้า จะมาช่วยพวกเขาได้ยังไง ถ้าเทียบเขากับทางด้านของเฉาตาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่หลังจากได้เห็นความสามารถของเสี่ยวเหยียนในด้านพลังยุทธและในการต่อสู้กับภูเขาปิงเหอ ก็เลยทำให้ตระกูลเย่เปลี่ยนความคิดไป เย่จงในฐานะประมุขตอนนั้น ก็เลยเคารพในตัวเสี่ยวเหยียนมาก และยินดีจะสนับสนุนเสี่ยวเหยียนทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ ในตอนนั้นเองครับ เย่จงเนี่ยเป็นคนเหมือนกับว่าพาเสี่ยวเหยียนไปทดสอบเพื่อนำตาบอกระดับ เพราะตอนนี้ตัวเสี่ยวเหยียนไม่มีตาบอกระดับที่อยู่ในระดับปัจจุบันของเขา เขามีแต่ตาบอกระดับที่อยู่ในระดับในอดีต พอตัวเสี่ยวเหยียนไปปุ๊บเนี่ยตัวเสี่ยวเหยียนก็ได้ตาบอกระดับนักปรุงโอสถระดับเจ็ดมาครอง เย่จงเองก็ปลื้มปิ่ม แต่ตัวเขารู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวเหยียนมีศักยภาพมากกว่านั้น และในวันที่ต้องทดสอบของห้าตระกูลเกี่ยวกับเด็กรุ่นหลัง ในตอนนั้นตัวเสี่ยวเหยียนสามารถแสดงศักยภาพที่เหนือกว่าของสี่ตระกูลที่เหลืออย่างย่อยยับ เขาสามารถทำลายสถิติที่มีอยู่ณปัจจุบันไปจนหมด จนทำให้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสเกิดความสนใจในตัวเสี่ยวเหยียนมากขึ้น ถึงขนาดที่ว่าผู้อาวุโสที่เป็นคนทำการทดสอบในการแข่งขันครั้งนี้ หรือเป็นกรรมการนั่นแหละ ยังชื่นชมและรู้สึกเนี่ยปลื้มปิติมากๆ ตระกูลเย่ก็เลยสามารถรอดพ้นไปได้จากวิกฤตในครั้งนี้ ต้องบอกว่าตระกูลเย่นะครับ หรือทางด้านเย่จงเองเนี่ยเชื่อในตัวเสี่ยวเหยียน และเชื่อในตัวของซินหลันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ส่วนซินหลันเองก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายเหมือนกันที่ตระกูลเย่ตอนนี้เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก แต่ผมขออนุญาตเพิ่มเกร็ดความรู้เข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตระกูลเย่นะครับในการที่จะหาใครสักคนหนึ่งมาทำการทดสอบห้าตระกูลใหญ่นั้น พวกเขาจะต้อง มีความสัมพันธ์กับคนคนนั้น อย่างเช่นคือให้คนในตระกูลไปแต่งงานกับคนคนนั้น และเย่จงเองก็ใช้ความสัมพันธ์โดยการให้ซินหลันเนี่ยไปมั่นหมายกับเสี่ยวเหยียนเอาไว้ แต่เป็นการมั่นหมายในนาม ไม่มีการนะครับผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ถ้างานจบต่างคนต่างแยกย้าย แน่นอนว่าเรื่องนี้ทางด้านของเสี่ยวเหยียนไม่ได้เสียหาย แต่ทางด้านของซินหลันจะเป็นฝ่ายเสียหายมากกว่า ในอนาคตอาจจะหาสามีได้ยากขึ้น เพราะเสี่ยวเหยียนไม่ได้คิดจะแต่งงานกับซินหลันจริงๆ เพียงแค่ต้องการใช้ฐานะตรงนี้ในการช่วยเหลือเท่านั้น เย่จงเองก็ นะครับทีแรกเนี่ยถามความสมัครใจก่อน แต่ซินหลันเองด้วยความที่อยากจะช่วยตระกูลก็เลยยอมรับไป แต่เสี่ยวเหยียนกลับพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า อย่าเอาฐานะตรงนี้มาผูกมัดเขาเด็ดขาด ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขายินดีจะทำให้ตระกูลเย่ชิบหายไววอดได้เลย เพราะเนื่องจากเขาเขามีคนที่เขารักอยู่แล้ว แล้วรอบตัวเขาแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่ามีแต่สาวงามระดับล้มเมือง ล้มจักรวาลทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าสวยปานแบบนางฟ้า จะให้มาแต่งงานกับแบบนี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ อะไรประมาณนั้น อ่ะ เรื่องตระกูลเย่ก็ประมาณนี้แล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาตรงนี้เป็นการย่อออกมาแล้วกัน ผมพูดในรูปแบบที่มีเนื้อหา อ่า จะเรียกว่าไงเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ลงดีเทลมากนักในจุดต่างๆให้ ต่อไปครับเป็นตระกูลไปบ้าง ตระกูลไปเนี่ยเป็นตระกูลที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ ปัจจุบันเองก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนัก แต่แค่มีระดับเหนือกว่าตระกูลชิวกับตระกูลเย่แค่นั้นเอง และตระกูลไปเป็นตระกูลที่ปากดีมากๆ ในการแข่งขันตาบอกระดับตอนที่เซียวเหยียนกับเย่จงปรากฏตัวขึ้น ตระกูลไปก็อยู่ที่นั่น โดยมียายป้าปากตลาดที่ไม่ค่อยถูกกับเย่จงเนี่ยอยู่ด้วย ยายป้าคนนี้พอเห็นเซียวเหยียนพอเห็นเย่จงก็เลยถากถางเรื่องในอดีต ว่าตระกูลเย่ไม้ขายขี้หน้าอีกแล้ว ตระกูลเย่เนี่ยสงสัยจะต้องถูกถล่มทลายแน่นอนเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ตระกูลเย่ถูกถอดออกจากการเป็นห้าตระกูลใหญ่ เดี๋ยวนางจะไปเยี่ยมถึงที่เพื่อสั่งสอนตระกูลเย่สักหน่อย เอาไว้ง่ายๆก็เตรียมตัวถาโถมเต็มที่ แต่พอเห็นว่าตัวเสี่ยวเหยียนเนี่ยสามารถได้ตาบอกระดับที่เหนือกว่ารุ่นเยาว์ในตระกูลพวกเขา ยายป้าปากตลาดก็เลยไม่พอใจ ทำนองเหมือนว่าเฮ้ยก็แค่นักปรุงโอสถระดับเจ็ดขั้นกลาง ตระกูลนางก็มีจะมีค่าอะไรนักหนายังไงก็ช่วยเหลือตระกูลเย่ไม่ได้หรอกนางก็พยายามยังปากดีอยู่เสี่ยวเหยียนก็เลยช่วยสั่งสอนตบปากแก่ๆให้ไปทีหนึ่ง จนนางเนี่ยสลบเหมือกไป คราวนี้ตระกูลเย่ก็โมโหดิเฮ้ยมาตบคนตระกูลข้าได้ยังไงล่ะก็เลยสั่งให้ไปอิงที่เป็นอัจฉริยะที่สุดในตระกูลเย่ลงไปทดสอบในการทดสอบห้าตระกูลใหญ่แต่สุดท้ายถูกเสี่ยวเหยียนขยี้จนเละเทะเลยเขาเรียกว่าแพ้ทุกกระบวนท่าแพ้แบบกระจายแพ้แบบไม่เหลือซาก และในการแข่งขันเกี่ยวกับ นักปรุงโอสถนะที่หอคอยโอสถจัดขึ้น ก็แทบไม่มีบทบาทเอาง่ายๆเป็นตัวประกอบฉากดีๆเนี่ยแหละ เอาแบบว่ายังไงดีอะ ไม่สามารถไปเบียดกับเสี่ยวเหยียนได้แม้แต่น้อยถึงแม้จะปรุงโอสถได้แต่ก็เป็นแค่โอสถระดับพื้นๆกระจอกอะว่าง่ายๆนะครับเอาไว้ง่ายๆคือตระกูลนี้มีดีแค่ปากแค่นั้นเองส่วนฝีมือเนี่ยก็งั้นๆ ต่อไปครับเป็นตระกูลชิวตระกูลชิวบอกว่าตระกูลชิวเป็นคนที่ดูถูกคนไหมดูถูกครับแต่ดูถูกด้วยสีหน้าแต่ไม่ได้ดูถูกด้วยคำพูดเหมือนกับทางด้านตระกูลไปตระกูลชิวเองก็อยู่ที่การทดสอบเกี่ยวกับตาบอกระดับเหมือนกันตอนนั้นแต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเพียงแค่รอชมดูและด่าในใจเท่านั้นพวกเขาเนี่ยพยายามจะสบประมาทต่างๆนานาเกี่ยวกับตัวเสี่ยวเหยียนเกี่ยวกับตระกูลเย่แต่สบประมาทอยู่ในใจนะเหมือนกับ อยู่ในใจลึกๆเออพูดกับตัวเองในใจ แต่พอพวกเขาเนี่ยส่งนะครับทางด้านของอัจฉริยะก็คือทางด้านของชิวจี้ชิวจี้เนี่ยออกไป ชิวจี้พอออกไปปุ๊บ กับ มีความสามารถก็จริงนะ แต่เป็นความสามารถที่อยู่ในระดับล่างสุด ของเหล่าบรรดาห้าตระกูลณตอนนั้น ถือว่ากระจอกที่สุดเลยแหละพูดง่ายๆ พอกระจอกที่สุดเนี่ย ตระกูลชิวก็เลยแบบ ไม่กล้าพูดอะไรมากผู้อาวุโสก็เลยเงียบ ทางด้านของอัจฉริยะก็เงียบเอาไว้ง่ายเป็นตระกูลตัวประกอบดีๆเนี่ยแหละ แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับตระกูลชิวนะครับตระกูลชิวเหมือนกับว่าแค่มาให้ครบห้าตระกูลเท่านั้นเอง ต่อไปเป็นตระกูลเฉาครับตระกูลเฉาเนี่ยนับว่าเป็นตระกูลที่มีความทะนงและมักใหญ่ไฟสูงมากๆพวกเขาครับอยากจะกลืนกินตระกูลเย่เพื่อทำให้ตระกูลพวกเขามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ข้ออ้างของการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นั่นเอง ถือว่าเป็นตระกูลที่แผนสูงมากๆแต่นอกจากแผนสูงแล้วพวกเขายังเป็นตระกูลที่มีความสามารถอีกด้วย ในรุ่นปัจจุบันนี้มีสามเสาหลักด้วยกันที่นับว่าแข็งแกร่งและคอยค้ำจุนตระกูลในอนาคต คนแรกคือเฉาอิงเฉาอิงฉายานางมารน้อย สาเหตุเป็นเพราะว่านางมีความสามารถในการทำลายสถิติในการทดสอบของห้าตระกูล แต่สุดท้ายโดนเซียวเหยียนทำลายในตอนหลัง และนางยังเป็นลูกศิษย์ของผู้ทรงอิทธิพลอีกด้วย และที่สำคัญคือนางยังเข้าร่วมงานชุมนุมโอสถ ถึงแม้นางจะไม่ชนะ แต่ผลงานที่นางทำออกมาก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ดี สามารถทำให้โอสถมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองได้ ถึงแม้จิตวิญญาณนั้นจะออกมาในรูปแบบของสัตว์อสูรหรือสัตว์น่ารักก็ตาม ต่อไปเป็นเฉาชิวครับ เฉาชิวเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็น และตัวเขาก็ได้รับเลือกให้มาทำการทดสอบห้าตระกูลในครั้งนี้ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้กับเซียวเหยียนไป แน่นอนว่าเฉาชิวเองเป็นคนมีความสามารถไม่ได้เลือดร้อน รู้จักแพ้รู้จักชนะ ถือว่าเป็นเสาหลักอีกหนึ่งคน ที่เรียกว่าเป็นเสาหลักหลักนะครับ ยืนคู่กับเฉาอิงได้เลย แต่ความสามารถจะน้อยกว่าเฉาอิงหน่อยหนึ่ง แต่เรื่องอุปนิสัยเนี่ยสามารถคบกันได้ ส่วนอีกคนครับคือเฉาตาน ไอหมอนี่ต้องบอกว่าอุปนิสัยไม่เหมือนกับสองคนแรกเลย อุปนิสัยเย่อหยิ่งจองหอง เอาแต่ใจ เวลาแพ้มาก็ไปฟ้องพี่เพื่อให้พี่เนี่ยไปแก้แค้นให้ ด้วยนิสัยแบบนี้แหละ แต่เนื่องจากเป็นคนตระกูลเฉาไง ก็เลยอาจจะโดนตามใจมาหน่อย หลังจากโดนเสี่ยวเหยียนสอนมวยเข้าไป ก็เลยเริ่มนับสงบเสงี่ยมเล็กน้อย แต่หลังจากเห็นเสี่ยวเหยียนแสดงฝีมือในงานชุมนุมโอสถ อ้าปากค้างไปไม่เป็น เพราะขนาดคนที่เขาเชื่ออย่างเฉาอิงเนี่ยว่ามีความสามารถที่สุด ยังไม่สามารถทำอะไรเสี่ยวเหยียนได้ หลังจากนั้นครับตระกูลเฉาเองก็บทบาทก็จะหายไปตามกาลเวลา เพราะพวกเขาไม่นับว่าเป็นตระกูลที่แข็งแกร่ง ถ้าเทียบกับตระกูลใหญ่ๆ อย่างตระกูลบรรพกาลเหล่านั้น ต่อไปก็เป็นตระกูลตาลครับ ตระกูลตาลเป็นตระกูลที่เรียบร้อยมากๆ เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในห้าตระกูลใหญ่ พวกเขาไม่ได้มีความจองหอง ไม่ได้มีความมักใหญ่ใฝ่สูงมากนัก เป็นตระกูลที่เก็บตัวมากๆ เป็นตระกูลที่ยากลึกเกินหยั่งถึงมากๆ ในเหล่าบรรดาห้าตระกูลใหญ่ และตัวละครที่มาจากตระกูลตาลเนี่ยก็คือตาลเสียนที่เข้าร่วมในการทดสอบห้าตระกูลใหญ่และปะทะกับเสี่ยวเหยียน สุดท้ายก็พ่ายแพ้กับเสี่ยวเหยียนไปได้ที่สองไปนั่นเอง หลังจากนั้นครับพวกเขาเองเนี่ยก็เริ่มพูดคุยกันในรูปแบบของมิตรสหายมากขึ้น เพราะคนผู้นี้เนี่ยสามารถคบหาได้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย เช่นเดียวกับเฉาชิวนั่นแหละ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ แต่ก็ไม่แปลกครับ เพราะเขาถูกวางตัวให้ในอนาคตจะกลายเป็นประมุขของตระกูลตาลคนต่อไป แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลตาลเนี่ยกลับไม่ใช่ ตาลเสียน แต่เป็นตาลเฉิน ตาลเฉินครับเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู มีความเขินอายเล็กน้อย แต่นางมาพร้อมกับร่างกายที่มีความพิเศษมากๆ ร่างกายของนางนั้นสามารถดูดพลังวิญญาณจากฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่นางไปสัมผัสมาเป็นของตัวเองได้ ถือว่าเป็นพลังที่น่ากลัวมาก สำหรับสายของพลังจิตวิญญาณ และแน่นอนว่าเสี่ยวเหยียนเองเนี่ยก็เคยไปสัมผัสกับตัวนาง แต่โชคดีที่สามารถถอนตัวได้ทัน ไม่อย่างนั้นล่ะก็มีหวังได้เป็นลมเป็นแล้งแน่นอน หลังจากการประลองครับของนักปรุงโอสถที่เกิดขึ้นในหอโอสถนั้น ตัวของตาลเฉินเองก็สามารถทำผลงานได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถไปอยู่ในตำแหน่งชนะเลิศได้ แต่นางก็สามารถปรุงโอสถได้เป็นผลสำเร็จ โอสถก็มีจิตวิญญาณเป็นรูปกระต่ายน้อยน่ารักนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชั่นอนิเมะจะสร้างออกมาให้น่ารักถึงขนาดนั้นหรือเปล่านั่นเอง เราก็ต้องไปรอรุ้นเอานะครับ อ่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าละครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ